ทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเข้าไปถามหานางวันเพ็ญดีกว่าว่า นัดผมมาเพื่อขโมยของอยู่เลยนะ
เป็นคนแบบนั้นนะวันเพ็ญ
ผมว่าไอ้เพชรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้มันน่า
นางจำปาจนได้เงินทองไม้เจ้าก็ยังจะใช้
ยังไม่เจอของผมออกมาจากจุด
วันเพ็ญ
ไอ้เพชรมึงมาหลอกไอ้วันเพ็ญอีกวะ
เฮ้ย
เนี่ยเขานัดให้กูมาหาเขาที่นี่
เจ้านัดมันมาแล้ววันเพ็ญ
แล้วมึงอ่ะมาทำอะไรมึงมาหลอกอะไรวันเพ็ญอีก
ข้าก็มา
วันเพ็ญจำปาเนี่ย กำลังตั้งท้องกับไอ้เพชรนะ
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ วันเพ็ญไม่ใช่ มึงพูดอย่างนี้ครอบครัวกู
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ ผมเนี่ยวันนี้เนี่ยจะเข้าไปที่ ป่าแห่งหนึ่งนะ ซึ่งต้องข้ามสายน้ำสายนี้ที่พวกผมกับน้องต้นไม้น้องนินมาเล่นกันประจำนะ แต่ต้องไปฟากนู้นนะทุกคน เพื่อที่จะไปตั้งแคมป์นะ ก็ต้องบอกเลยว่าที่ผมเข้าไปวันนี้เนี่ย เหมือน ผมเนี่ย มี นัดกับ นางวันเพ็ญนะ พอดีผมก็ขับมอไซค์มาจอดมอไซค์ไว้ที่นี่ มันไม่สามารถเอามอไซค์ไปได้ ก็เลยจะขอเดินไปต่อนะ ตรงนี้เป็น สายน้ำ ท้ายหมู่บ้านหรือท้าย ที่ คน หลายๆคนในหมู่บ้านมาเล่นมาอาบกันตรงนี้นะทุกคนไปก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ นี่ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศท้องฟ้าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะทุกคนเจอไหม ไปทุกคนเดินทางกัน ก็เดี๋ยวผมไปทำอะไรวันนี้ไปลุ้นกันนะว่า มันทำไมต้องมานะทุกคนไป นี่ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ เดินทาง ข้ามน้ำเลยนะ ต้องบอกเลยว่า น้ำค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะที่นี่ ถกขากางเกงขึ้น เพราะทุกคนนี่ บอกเลยว่า น้ำเย็นมากๆ น้ำก็ มาอาบได้ตลอดปีนะ น้ำสายนี้ไม่มีแห้งนะ เย็นมากๆทุกคน ก็มีชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาฝั่งนี้มาอาบน้ำนะ เสียงมันก็พอมีเสียงดังอยู่นะ ทุกคน ทางกันต่อ ครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องลัดทางไปนะ ซึ่งต้องไปเส้นทางนี้นะครับทุกคน ถ้าผมไปถึงจุดนั้นทุกคนก็จะรู้เลยนะว่าผมเองก็เคยไปที่นั่นนะ ทุกคนก็ตอนนี้ผีเสื้อเนี่ยตัวใหญ่มากๆนี่นะ ไปทุกคนเดินทางเข้าไปในนี้กันเลยดีกว่า คุยกันต่อ ทุกคนมันเป็นลูกอะไรเนี่ย ลูกมะเดื่อเหรอ ตกลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็เจอเศษอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ย เหมือนเป็นเปลือกอะไรเลยนะทุกคน ไปเดินทางกันต่อทุกคน คนเหมือนมีการมาฟันพื้นที่ตรงนี้เลย ไม่รู้ว่า มีใครมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายตรงนี้หรือเปล่า ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอเดินต่อไปข้างหน้านะแต่จะไม่ขอถ่ายเพราะว่ามันต้องแหวกเส้นทางไปค่อนข้างที่จะรกนะไว้ให้หลุดพ้นจากตรงนี้ทีเดียวผมจะเริ่มถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ต้องหาดูบริเวณรอบๆผมด้วยนะเผื่อมี อะไรที่มัน ไม่ดีโผล่ออกมา ลมก็พัดดังมากๆเลยนะทุกคนเจอไหมนู่นนะ พัดแรงมาก ไปไปไปทุกคน ไปให้พ้นจากที่นี่ก่อนครับทุกคนไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาได้จากจุดนั้นแล้วนะ ก็ตอนนี้ ก็เดินทางมาเรื่อยๆลมก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะลมพัดไม่แรงเกิน ใช่ไหมท้องฟ้าเนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะ ดีนะ เฮ้ยโอ้โหทุกคน ผมคิดว่าผลไม้นะ ที่ไหนได้ลูกมะเดื่อเต็มต้นเลยทุกคน แดงเลยนะ สมมุติถ้ามันเป็นพวกผลไม้ป่าเนี่ย คงจะ เอาลงมากินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ ต้องบอกว่า วันนี้ผมไม่ได้มาแบบ สุ่มสี่สุ่มห้านะ ผมมีคนนัดให้ผมมาที่นี่ผมก็เลย มาตามที่เขา นัดผมไว้นะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปลุ้นกันว่าเป็นใครนะผมยังไม่บอกตอนนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขา จะคุยกับผมเรื่องอะไรนะ เสียงน้ำก็ ดังนะทุกคน ผมเองก็ ข้ามน้ำไปนะช่วงแรกตอนนี้ก็ หาทางที่เขานัดคุยกับผมอยู่นะ ไปหาเขาตรงนั้น ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเองเนี่ยก็เดินมาได้อีกสักพักใหญ่ๆแล้วนะหลังจากที่ผมหยุดคลิปไปเมื่อสักครู่ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ย เริ่มเปลี่ยนแล้วนะจากเมื่อสักครู่เนี่ยยังพอมีแสงแดดออกมาส่องเรานะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมืดครึ้มไปจากเดิมมากๆเลยนะครับ ถ้าเสียงน้ำตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ข้างๆลำห้วยเองนะทุกคน ก็ต้องบอกอีกอย่างนะครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็ไปใกล้จะถึงจุดที่เขาไว้นะ ไปทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดที่ได้นัดคุยกับเขาแล้วนะ ก็ก่อนจะไปถึงเนี่ย ผมเองก็ต้องดูซ้ายดูขวาดูหลังอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่ามาคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ปลอดภัย 100% นะ แต่ตรงนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันก็มีสิ่งอันตรายซ่อนอยู่นะ เราก็ต้องคอยระวังตัวไว้ให้ดีทุกคน ไม่ประมาทนะครับทุกคนตอนนี้ ใจหนึ่งก็กลัว ใจหนึ่งก็ต้องสู้นะทุกคน ทุกคนผมมีอะไรจะให้ดูนะ ต้องบอกเลยว่าช่วงที่น้ำขึ้นหรือเปล่านะ พวกเศษไอ้พวกเนี้ยมันลอยขึ้นมาตามกิ่งไม้อย่างนี้เลยนะ คงไม่มีใครพิเรนเอาพวกเศษขยะเนี่ยมาแขวนไว้บนต้นไม้แบบนี้หรอกนะ ผมว่าน้ำน่าจะแรงช่วงที่น้ำหนักๆฝนตกหนักๆเนี่ยนะ มันก็เลยลอยขึ้นมาถึงนี่นะครับ ทุกคน ผมคิดว่าต้นนี้เนี่ยมันคล้ายๆต้นผึ้งหรือเปล่านะ เนี่ยดูดิ คล้ายๆต้นผึ้งเลยนะ ต้นมะเดื่อก็เยอะนะในป่าผืนนี้เนี่ยทุกคน ดูต้นมะเดื่อลูกเต็มต้นเลยใช่ไหม ไปทุกคนเดินทางกันต่อ ไม่อยากให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ละ ผมคิดว่ารังนกนะทุกคนทำอยู่อย่างเงี้ย แต่คงไม่ใช่รังนกนะ เป็นเศษขยะที่ไหลมาตามน้ำนะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ผมว่าน่าเป็นช่วงน้ำแรงนะเพราะเศษขยะเนี่ยเต็มเลย น้ำก็ค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคน น้ำแรงมากๆ เสียงนกร้องแบบยังไงไม่รู้นะทุกคน ขนหัวลุกเลยอะร้องเมื่อสักครู่เนี่ย ได้ยินไหม มันเพราะก็จริงนะ แต่มันก็มีความ ระแวงระแวงน่ากลัวซ่อนอยู่ครับทุกคน เหมือนตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ฝนเหมือนทำท่าจะตกลงมาแล้วนะ เนี่ยทุกคนเจอฝนไหมเหมือนฝนจะตกลงมาละ รีบเดินทางก่อนดีกว่านะ ว่าตอนนี้ ต้องเร่งแล้วจริงๆต้องเร่งแล้วจริงๆนะครับทุกคน ไว้พบกันตอนที่ผม ถึงจุดที่นัดกับเขาไว้นะทุกคน ไป ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเองก็มาถึงจุดที่ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าจุดนี้เป็นจุดไหนนะ ก็เดี๋ยวไปข้างหน้าอีกหน่อยก็คงจะถึงแล้วนะ ตอนนี้ขอ พักหายใจตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะ ต้องบอกเลยว่าน้ำที่นี่ยังคง มีปริมาณที่เยอะเหมือนเดิมนะครับ กว่าจะมาถึงได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะ ไปข้างหน้ากันดีกว่านะทุกคน เฮ้ย ทุกคน เจอไหม นางวันเพ็ญกับใคร เดี๋ยวผมแอบซุ่มดูก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเข้าไปถามหานางวันเพ็ญดีกว่าว่า นัดผมมาเพื่อเรื่องนี้หรือเปล่า นะครับ ผมไม่คิดว่าจะได้มาเจอไอ้เพชรกับนางวันเพ็ญเนี่ย มี ความสุขหรือ
วันเพ็ญ
หายโกรธ
เราไปหาเงินให้เธอ ทำงาน
ทุกคนได้ยินไหม
เพื่อให้เธอกับลูกได้มีเงินใช้ เธอ นี่ดูถือด้วยนี่
เฮ้ย
ใช้ได้
มือมันถืออะไรวะ
มันมีราคามากเลยนะ
ทุกคน
ถ้าเราไปขายเราได้เงินมากมาย
เหมือนเป็น
รู้ไหม
มือถือของใครหรือเปล่ามันไปเอาของใครมา
ที่ทำงานซื้อได้
ไอ้ห่านี่มันยัง ขโมยของอยู่เลยนะ
มันเป็นแบบนั้นนะวันเพ็ญ
ผมว่าไอ้เพชรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ มันน่าจะจับปลาสองมือหรือเปล่า
ข้าตัดขาดจากนางจำปาไปแล้ว
ทุกคนได้ยินไหม
ข้าไม่รักนาง
มันตัดขาดจากน้องจำปาไปแล้ว
ข้า แค่หลอกนาง เอาเงินนางเฉยๆ มันรวย
ชั่วนะทุกคน
มันมีเงินทองมากมาย มันเป็นลูกสาว ไอ้ผู้นำเมืองลับแลคนเก่ามาก่อนนาง รู้หรือเปล่า ไม่ ข้า ยุ่งเกี่ยวอะไรกับนาง ลึกซึ้งกว่านั้นไม่มีแน่นอน มันเป็นเชื่อข้าเถอะนะ มันเป็น ฉันไปทำงาน ตีสนิทกับนางจำปาจนได้เงินทองมาให้เจ้ากับลูกได้ใช้
ยังไม่เจอผมออกมาจากจุด
วันเพ็ญ วันเพ็ญกู
ไอ้เพชรมึงมาหลอกไอ้วันเพ็ญอีกวะ
เฮ้ย มึงตามกูมาทำไมไม่ใช่กิจ
กูไม่ได้ตามมึง
มึงต้องการอะไรวะ
กูไม่ได้ตามมึง
มึงเนี่ยทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
วันเพ็ญเนี่ยเขานัดให้กูมาหาเขาที่นี่
เจ้านัดมันมาแล้ววันเพ็ญ
แล้วมึงอ่ะมาทำอะไร มึงมาหลอกอะไรวันเพ็ญอีก
ข้าก็มาหาเมียข้าสิ
วันเพ็ญ
เมียข้าลูกข้าก็มี เจ้า มาทำไมเรื่องของครอบครัว
เจ้าคิดดีๆนะวันเพ็ญไอ้เพชรเนี่ย มันชั่วนะ
เจ้าคิดเอา
มัน หลอกคนอื่นไปทั่ว
คนนอก กับคนในครอบครัวเจ้าจะฟังใครวันเพ็ญ ข้าตัดขาดจากนางไปแล้ว ข้าไม่รักแล้ว
วันเพ็ญที่คุณนัดผมมาเนี่ย วันเพ็ญนัดให้ผมมาเจอ วันเพ็ญกับไอ้เพชรมานั่ง เคลียร์ใจกันเหรอ
เออสิ ไอ้โง่ วันเพ็ญพูดไปเลยไม่ต้องเกรงใจความรู้สึกมัน วันเพ็ญข้าคือผัวเจ้า
โอ้ยทุกคน
มึงออกไป อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวของกู
มัน
ไป
วันเพ็ญอย่าไปเชื่อมันนะ วันก่อนผมยังเจอมันอยู่กับน้องจำปาเลย
วันเพ็ญ จำปาก็แค่เครื่องมือให้ข้าหาเงิน
ตอนนี้
ให้เจ้าได้ใช้เงิน
วันเพ็ญจำปาเนี่ย กำลังตั้งท้องกับไอ้เพชรนะ
เฮ้ย มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ วันเพ็ญไม่ใช่ มึงพูดอย่างนี้ครอบครัวกูแตกแยกกันนะเว้ย
มึงทำอะไรกับใครไว้มึงก็ควรจะรับผิดชอบนะไอ้เพชร
วันเพ็ญอย่าไปฟังมัน
ทุกคน
ออกไปก่อน
ผมไม่ขอยุ่งแล้วนะผมจะให้พวกเขาเนี่ย
มึงจะไปไหน
เคลียร์กันสองคนเองดีกว่า
วันเพ็ญ
ให้เขาปรับความเข้าใจ
อย่าไปเชื่อมัน จำปาไม่ท้องข้าท้องกับมันต่างหาก
<laughs> ทุกคน
มันเป็นสามีเก่าจำปา
มันโยนความผิดมาให้ผมเฉยเลยนะดูมันความ
นั่นลูกเมียมึง
ชั่วของมัน ไอ้เพชรมึงทำอะไรมึงก็ควรจะรับผิดชอบนะ
ดูแลลูกเมียมึงด้วย ไม่ใช่ลูกกู ไม่ใช่ลูกกู
มึงแม่งสุดยอดอะ
มึงนั่นแหละที่ชั่ว รับผิดชอบแล้วโยนมาให้กูมึงบ้าเปล่า ฮะ
มึง รู้อยู่แก่ใจนายเพชรสิ่งที่มึงทำลงไปอ่ะ
อย่าไปฟังมัน
มึงก็ไปตรวจ DNA มึงได้นะ
มึงพูดอะไรคืออะไรเอ
มึงไม่เข้าใจหรอก คนอย่างพวกมึงอ่ะ
ไม่กล้าต้องเตะกู ให้กูโมโหมากกว่านี้
รับไม่ได้ดิที่มึงกลัววันเพ็ญรู้ความจริง
วันเพ็ญไป ยังไงวันเพ็ญก็ไม่ฟังมึงหรอกไอ้โง่ อย่าไปฟังมัน
วันเพ็ญถ้าคุณทำแบบนี้กับผมที่หลังผมจะไม่เชื่อใจคุณ
มึงมันโง่
ที่หลอกให้ผมมาหาเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับไอ้เพชรเนี่ย แล้วคุณก็ยังจะเชื่อใจไอ้เพชรอยู่อย่างนี้นะจำปาเอ้ย
ข้าพูดจริงๆ
วันเพ็ญขออภัยนะทุกคน
เป็นลูกมันไม่ใช่ลูกข้าข้าแค่ให้จำปาหาเงินเป็นเครื่องมือข้าเฉยๆ
ผมไปดีกว่าทุกคน
นางรวยนางมีเงินมีทอง
ผมขอเดินทางกลับละผมไม่อยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวดีกว่านะ
นางเป็นอดีตลูกคนนำเมืองลับแล ข้าจะเข้าใกล้นาง
เดี๋ยวความซวยมันจะมาถึงตัวผม
ไป
ให้เขา ผมจะรอดูพวกมันสองคนนะ
ไอ้โง่
ว่าไอ้เพชรเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็เจอกูแน่
มันจะ
กูจะมาเอาคืน
ไปหาน้องจำปาหรือเปล่ามันจะไปหลอกอะไรน้องจำปาหรือเปล่านะ ทุกคนไป ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน
ไป
ทุกคน ผมเองเนี่ยจะขอเดินทางกลับก่อนนะตอนนี้ กลัวว่ามันจะตามผมมาเพื่อที่จะมาล้างแค้นผมหรือเปล่าเพราะผมบอกความจริง ให้วันเพ็ญฟังเนี่ยวันเพ็ญถึงกับตกใจที่ได้ยินแบบนี้นะทุกคนไปทุกคนก็ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นช่วงระหว่างผมเดินทางกลับผมก็จะอัปเดตให้ดูนะทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน